สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หวานจะทำปลาย่างนะคะแม่หวานจะแจกสูตรปลาย่างเหมือนปลาสเต็กนะคะ แต่เป็นสไตล์ของแม่หวานใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะ ที่มีที่บ้านน้ำหวานก็ใช้ปลาอะไรไม่รู้ไปช้อปปิ้งมาเห็นมัน แม่ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ ดูว่ามันทั่วปลาไหม ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แม่ทำบ่อยแล้วแม่ก็เลยไม่ใช้ช้อนกะเลย ใส่พริกไทยค่ะ ปลาฝรั่ง ปลาคนไทยกินให้หมด <laughs> ไม่หวาน ไม่หวานคิดได้แบบพริกไทยสักนิดหน่อย เดี๋ยวไปใส่ตอนเรากินอีกก็ได้ เทคนิคการทำหอม ใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงเพื่อเป็นการย่างมันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ใส่ตะไคร้ค่ะ แล้วตามด้วยกระเทียมค่ะ แม่หวานใส่กระเทียมกับตะไคร้ แล้วก็ คั่วให้มันกลิ่นหอมมาก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาออกเพราะว่าฝรั่งเขากินไม่เป็น น้ำหวานทำให้มันเป็นกลิ่นเฉยแฟนน้ำหวานเขาไม่กินพวก เครื่องเทศอะไร เดี๋ยวเราเอาออก ทำให้มันได้กลิ่นหอม เหลือแต่กระเทียมเอาตะไคร้ออก นี่พอมันเหลืองแล้วน้ำหวานก็จะเทออกนะคะ เอาออกเลย มั่นใจว่ามันหอมแล้ว ย่างแต่ละข้างจนมันเหลืองนะคะ ใช้ไฟกลาง กลับแล้วค่ะย่างสามนาทีฝั่งทางไปอีกฝั่งหนึ่ง อร่อยอ่ะ พอปลามันเริ่มเหลืองนะคะแม่หวานจะใส่เนย สองช้อนโต๊ะสองช้อนใหญ่ๆเลยลดไฟให้อ่อนนะคะตอนใส่เนยเดี๋ยวมันจะไหม้ ลดอ่อนเลยนะคะแล้วก็ แม่จะใส่เลมอน ไม่หวานล้างมือนะเลยตกใจ <laughs> เดี๋ยวเนยละลายเราก็กินได้เลย ก่อนเสิร์ฟแม่ใส่ สลาลี่หั่นนะคะถ้ามีใครมีพาสลีย์ก็ใส่พาสลีย์ก็ได้แล้วก็ ไปเขาเรียกอะไรกุ้ยช่ายฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปให้มันหอมขึ้นมา ก็เสิร์ฟได้ ง่ายได้ไหม ปิดเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องหวานตักใส่จานให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง ไปเสร็จแล้ว นี่ค่ะเสร็จแล้ว อืมอร่อยด้วยนะ